สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผันความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ บางคนแอบส่องคุณทำไมนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดนึงเนาะ เราจะหยิบตัวอักษร 4 ตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า จะได้ตัวไหนบ้าง ตัวอักษร4ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ FJAM ขอเช็คพลังงานของคุณนิดนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงนะ ก่อนที่เราจะไปฟังคลิป random กันนะคะNine of Swords <laughs> เราได้ยินคำว่าเหนื่อยก็ออกมาเป็นคำว่าเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยใช่ไหมใกล้สิ้นปีแล้วงานหนัก อู้ Queen of Wands งานหนักแต่ว่ามันจะทำให้คุณแบบว่าฟู่ฟ้ามากๆเลยนะ เรียกว่าอะไรอะ ทำแล้วผลตอบแทนดีเกินคาด ดีคุ้มค่ากับที่รอคอย <laughs> Two of Pentacles นะคะ มีเรื่องอื่นคิดด้วยใช่ไหม เหมือนช่วงนี้คุณจะทำอะไรหลายอย่างนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะที่ พอทำอะไรหลายอย่างคิดทบทวนวางแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้คุณล้าได้บ้าง เหนื่อยได้บ้าง หรือว่า บางคนอาจจะมีโมเมนต์แบบเนี่ยมันช่วงใกล้สิ้นปีช่วงเทศกาลอะ มันจะเหมือนมีลักษณะของการดึงความทรงจำอะไรบางอย่างกลับคืนมา คนเคยคุย คนเคยรู้สึกดี สิ่งดีๆ อะไรทำนองเนี้ย มันเหมือน มีความรู้สึกของการโหยหาบรรยากาศเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ คนเก่าๆ ซึ่ง บางเรื่องก็เป็นความทรงจำที่ดีนะ แต่บางเรื่องก็ดึงมาทีไรก็เจ็บแป๊บๆทุกที <laughs> เวลาผ่านไปเท่าไหร่ก็ยังเจ็บอยู่นิดนึงนะ พี่ไพ่แค่จะบอกว่าบางทีเหรียญมันมีสองด้านนะคะ มันมีด้านที่เศร้าก็จริงอะแต่มันไม่มีเรื่องไหนที่มันเศร้าไปทั้งหมด ถ้าเราแบบขยับทิศทางที่เรามองอะค่ะ คือ ขยับมามองด้านความสุขบ้างอะเราก็จะเห็นความสุขมากขึ้นนะคะ หรือพี่ไพ่อยากจะสะกิดคุณอย่างหนึ่งว่าแบบยูทำอะไรอยู่อะ ยูมานั่งเศร้าทำไมมันมีเรื่องอะไรแบบ น่าสนุกน่าตื่นเต้นสำหรับคุณตั้งเยอะตั้งแยะเต็มไปหมดเลย จะเป็นคนเก่าที่เขาเดินออกไปจากชีวิตมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ คือถ้ามันดีจริงเขาต้องยังอยู่กับเราสิ แต่ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะแสดงว่าเขาก็ไม่คู่ควรกับเราหรือเปล่าใช่ไหมคะ อย่าเศร้าไปใหญ่ พี่ไพ่อยากให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองเยอะๆ อยู่เป็นคนที่แบบจริงๆอยู่เลือกได้เลยนะชีวิตอยู่ อย่าปล่อยให้เป็นตัวเลือกของคนอื่นนะคะ เรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองกันเนาะ มา cheer up กัน มาเป็นกำลังใจให้กัน เห็นไหม <laughs> Ace of Wands เปลี่ยนมุมมองปุ๊บเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลย พอเปลี่ยนได้พอพ้นได้นี่คือแบบเกิดการเปลี่ยนปุบปับฉับพลันเลย นั่น ต้องเป็นคนที่มีใจมาส่องคุณแน่นอนเลยนะคะ ซองสีแดงมาเลย ต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกดีแหละ เนาะ ว่าอะไรเชียวต้องแอบไปเรื่องของความรัก Three of Wands ตอนแรกแอบนึก เอ๊ะ จะเป็นป้าข้างบ้านหรือเปล่า Oops Ace of Swords นั้นมีคนอยากคุยกับคุณจริงๆนะเนี่ย ไม่ใช่แค่อยากส่องนะ อยากคุยอยากเข้าหานะคะ อยากเป็นมากกว่าจุดจุดจุด <laughs> ละไว้ในทางที่เข้าใจ <laughs> มา อีกสักใบ ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ หรือว่าใช้เวลาดีกว่า ใช้เวลาแล้วแบบ มันจะดีสำหรับคุณ คุณสวย perfect เลิศเลอประเสริฐศรีขนาดนี้นะคะ อย่ารีบเลือก อย่ารีบตัดสินใจ ค่ะ สำหรับ random วันนี้เนาะ ถ้ามาส่องเนี่ย จากพลังงานหน้าไพ่คือแบบต้องรู้สึกดีอ่ะ มันเป็นความรู้สึกดีของใครสักคนที่เขาอยากสื่อสาร อยากคุย อยากพูดกับคุณนะคะ หรือว่า สำหรับบางคนน่ะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากว่าอยากขอโทษนะ แต่ปากหนัก ปากแข็ง อีโก้เยอะ เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจเสียใจ แต่ตอนนี้แบบ มโนธรรมศีลธรรมเนี่ย มันได้บังเกิดขึ้นในจิตใจเขาแล้ว ไม่รู้จะทำตัวเช่นไรนะ ทำใจ ไม่ได้เลย ทำใจไม่ได้ที่จะปล่อยคุณออกจากความคิดของเขาอะ ทบทวนยังไงก็ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้สักนิดนึงเลย อยากขยับเข้ามาหาคุณมากกว่านี้นะคะ อยากเข้าใกล้ บางคนอยากเริ่มต้นใหม่อะ ถ้าทำผิดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอยากขอโอกาส อยากขอโอกาส แล้วก็เขาเข้าใจด้วยนะว่าคุณจะไม่ได้ให้อภัยเขาในเร็วๆนี้ รู้ด้วยว่าทำเอาไว้เยอะนะคะ รู้ตัว รู้ตัวแล้ว รู้ตัวสายไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะรู้สึกเหมือนคุณเฉยไปแล้วว่าคุณนิ่งคุณไม่สนใจไม่เอาอะไรเลย แล้วก็ดูทีท่าว่าจะมีคนเข้ามาเจ้าแจ๊ะ คือตอนแรกอาจจะแบบ นึกว่ายังไงคุณก็ต้องแบบวนเวียนอยู่กับเขาเหมือนที่ผ่านมา แต่รอบนี้ไม่ใช่ รอบนี้คุณมีตัวเลือกแล้วนะคะ คือ เขาเริ่มทั้งกังวลทั้งเสียดายด้วยซ้ำไปว่า เอ๊ะ ทำไมรอบนี้คุณไปแล้วแบบดูมีความสุขขึ้น <laughs> ดูมีชีวิตดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ยยังไง ทำไมอยู่กับเขามันไม่ค่อยเห็นประกายอะไรเท่าไหร่ แต่พอคุณเดินออกไปปุ๊บเนี่ยโหออร่า สว่างไสวกระจัดกระจายนะคะ มีคน รายล้อม แต่ให้มีคนรายล้อมยังไงนะ คุณก็ยังไม่มองใครนะ ตอนนี้น่าจะแบบ ยังมีบทเรียนมีความเจ็บปวดอะไรบางอย่างที่ สร้างเป็นกำแพงบางๆเอาไว้ หรือว่าแบบคุณรู้สึกแบบว่าที่ผ่านมาแบบ สนใจเรื่องความรักแต่มันยังไม่ work อ่ะ ขอกลับมาโฟกัสเรื่องงานก่อนก็แล้วกัน รู้สึกว่างานเนี่ยให้พลังงานที่ดีกับคุณมากกว่า ให้ผลตอบแทน แล้วก็เงินเนี่ยไม่เคยทรยศคุณเลย ทำมากได้มากนะคะ ขี้เกียจก็จะได้น้อย แล้วคุณเป็นคนขยันอยู่แล้วเนาะ เป็นคนที่ความสามารถเยอะอยู่แล้วอะค่ะ เงินทองก็ได้เป็นกอบเป็นกำ ช่วงนี้เรารู้สึกเหมือนแบบ เหมือนคุณขยับโหมดตัวเองเนาะ ไปโฟกัสเรื่องความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงการงานการเงิน จริงๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยที่ไม่รู้ตัวสักนิดเลยนะ แล้วก็ความเสน่ห์เนี่ยจริงๆคุณก็ไม่ได้ทำอะไร คุณไม่ได้ประดิษฐ์ประดอยอะไรสักนิด หรือว่าแต่งเติมจริตอะไรก็มิใช่นะคะ เป็นเสน่ห์ที่มาจากธรรมชาติของคุณเองเลยนะ ธรรมชาติในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่คุณเกิดวิกฤตอะค่ะ คุณก็เติบโตได้อย่างสวยงามน่าอัศจรรย์ใจ ผู้คนก็จะแบบ ยังไงนะ ทำไมเธอแบบมองมุมไหนก็ดูเจิดจรัส ดูน่าสนใจไปหมดเลย ช่วงที่เกิดวิกฤตอะค่ะ คุณก็สามารถพลิกอะไรบางอย่าง สามารถเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นโอกาส สร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองได้นะคะ ไม่มีอะไรแบบสามารถทำลายคุณได้เลยอะ พลังงานของคุณดีเยี่ยมมากจริงๆ มันจะมีบางคนที่เขาคิดไปเองว่าถ้าคุณไม่มีเขาแล้วคุณจะอยู่ไม่ได้นะ แต่กลับกลายเป็นว่าคุณอยู่ได้ดีแล้วดีมากด้วย ตอนนี้เกาหัวแก๊กๆแล้วนะแบบอะไรวะ นึกว่าแบบเขาอาจจะแบบพยายามบีบคุณให้แบบ เธอจะมาปีกกล้าขาแข็งใส่ฉันเหรอ เด็ดปีกซะเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบคุณบอกเหรอ แล้วไงอ่ะ <laughs> ปีกงอกใหม่จ้า ไปได้ดีมากกว่าเดิมด้วยนะ ช่วงนี้พลังงานอยู่กับตัวคุณเยอะมากนะคะ อยู่กับตัวคุณไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ไม่ใส่ใจไม่แคร์นะคะ แคร์ความสุขของตัวเองทั้งสิ้น แล้วก็พยายาม เยียวยาไปด้วยนะ พลังงานสมบูรณ์มากๆนะคะ พลังงานแห่งความรักตัวเอง พลังงานแห่ง สติปัญญาไหวพริบความฉลาดที่ผ่านมาใช้ใจมาเยอะแล้วเนาะ รู้สึกแบบ สวิงมาทางความคิดบ้างดีกว่า โยกย้ายมาบ้างนะคะ ใช้ใจเยอะแล้วเหนื่อยก็ขอพักสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน อะไรจะเกิดขึ้นใครจะเข้ามาค่อยว่ากัน ไม่รีบไม่ร้อนนะคะ รอได้ รอยาวๆด้วย รอบนี้อยากได้ของจริง เหนื่อยกับการแบบ เข้ามาแล้วจากไปอะหรือว่าแบบคว้าอะไรก็ไม่รู้อะ อยากดูให้แน่ใจ แล้วก็พยายามเหมือนคุณพยายามปั้นพลังงานตัวเองให้ top form ที่สุดอะณตอนเนี้ยคือแบบ น่าจะเอือมแล้วก็เบื่อหน่ายกับความรักมากจริงๆอะจนรู้สึกว่าเฮ้ย หรือพลังงานเราตกเนาะเราเลยดึงคนห่วยแตกเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย นี่เราจะทำยังไงดีอาจจะแบบพลิกเกมนะคะโดยการแบบใส่ใจตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆดูว่าพลังงานทิศทางของคุณจะดีขึ้นไหม มันเป็นการลักษณะเหมือนแบบ ถอดใจออกจากความรู้สึกที่ไปอิงกับใครสักคนน่ะแต่รอบนี้คุณจะอิงตัวเองก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบชื่นชมเนาะใครที่แบบเข้ามาช่วยเหลือดีกับคุณนะคะก็รู้สึกดีกับเขาไปหมดเลย แต่มันเหมือนกับว่าในท้ายที่สุดอะเวลามีปัญหาคนที่จะต้องแก้ไขหน้างานเลยด่วนๆเลยก็คือคุณนั่นแหละ ให้เขารักแค่ไหนมันไม่มีใครสามารถเป็นฮีโร่ในชีวิตคุณได้ตลอดเวลาแต่รอบนี้คุณบอกโอเค ฉันจะเป็นฮีโร่ในชีวิตของฉันเองก็แล้วกัน เบื่อรอแล้วเบื่อผิดหวังแล้วนะคะ มาเป็นฮีโร่ซะเลยดีกว่าไม่ต้องรอไม่ต้องงอไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังด้วยเนาะ ความละมุนในใจยังมีอยู่นะไม่ได้ถึงขั้นว่า แบบ ไม่ได้ หน้าไพ่ยังไม่ถึงขั้นว่าแบบ ทุบโต๊ะเลยว่าแบบไม่เอาแล้วไม่ขอมองใครอีกเลยคือคุณไม่ได้เสียใจกับความรักขนาดนั้นนะแต่อาจจะแบบ อยากอัปเกรดเวอร์ชันตัวเองเนาะสิ้นปีพอดีเลยนะมาเรามาอัปเกรดเวอร์ชันตัวเองดีกว่ามา up level กันมาทำให้ตัวคุณอะ top form ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มันเป็นการเหมือนแบบ มันมีปัญหาแหละแต่ถ้าแบบเอาใจไปจดจ่อกับตรงนั้นมากๆอะมันจะเสียสุขภาพจิตคุณก็เลยเปลี่ยนโฟกัสเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทิศทางสักนิดนึง อย่างไรก็ตาม นี่แหละนะมันก็เลยทำให้คนที่เขาแบบ แอบมาส่องอยากดูคุณใหญ่เลยเพราะเห็นคุณแบบ ทำไมทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเธอควรจะฟูมฟายไม่ใช่หรอเธอควรจะเสียใจหรือเปล่าเธอไม่มีฉันน่ะที่ผ่านมาเธอเคยเป็นแบบนั้น ทำไมตอนนี้ไม่เป็น <laughs> ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วเขาว่าตีคุณค่าตัวเขานะคะมากเกินไปล้นเกินนะ หารู้ไหมว่าที่ผ่านมาก็คือแบบ ที่ยอมที่เป็นคนดีมาตลอดก็เพราะว่ารักนะคะตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่รักนะแต่ว่ากลับไปรักตัวเองมากกว่า เรารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะคะพยายามหาวิธีสุดฤทธิ์เลยที่จะแทรกแซงเข้ามาดึงคุณกลับมาให้ได้ให้มามีอิทธิพลกับ ใจของเขาอีกครั้งหนึ่งแต่เขาก็รู้เหมือนกันว่าเกมเนี้ยยากแน่ๆ เขาอยากทำนะพยายามเลยแหละ พยายามที่จะเข้าหาคุณทุกวิถีทางลองสังเกตได้นะช่วงนี้จะมีคนพยายามเข้าหาคุณด้วยวิธีการต่างๆนานานะคะ คนที่จะสามารถพิชิตคุณได้ใจหัวใจคุณเนาะคือคนที่รอได้เท่านั้น ส่วนใครที่รีบร้อนหรือว่า พยายามแบบไม่สม่ำเสมอ รับรองได้เช็ดน้ำตาน้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่นอน เพราะคุณรู้ค่าของตัวคุณเองแบบสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะ ฉะนั้นคุณจะไม่ให้โอกาสคนที่ คุณสมบัติไม่ครบอะไม่อยากได้แบบนั้น รู้แล้วว่าแบบมันเลือกได้ครั้งเดียวเนาะเราก็อยากคบกับใครแบบนานๆใช่ไหมไม่ได้อยากคบทีละเดือนแล้วก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบอยากรับสมัครงานบ่อยๆอะไรขนาดนั้น ไม่ได้อยากให้มีคนเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกอะมันน่าปวดหัว ก็เลยตั้งใจอยากคัดคนที่ดีๆนะ แล้ว ดูท่าทางว่าการเงินคุณจะปังมากๆอ่ะคนที่เข้ามานี่นะ ถ้าไฟแนนซ์ไม่ดีรับรองปิ้วแน่นอนเลย คือถ้าคุณดูแลตัวเองได้ดีอ่ะแล้วใครอีกคนเข้ามาเป็นภาระค่ะ ออกไปเถอะค่ะ เหนื่อยมากแล้วจริงๆไม่ได้อยาก ดูแลใครเนาะไม่ได้อยากเป็นแบบองค์กรการกุศลนะ อยากเป็น บริษัทที่แบบเป็น partner ซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันนะคะไม่อยากปล่อยให้พลังงานแบบถูกเกาะถูกกินถูก ดูดลงไปในหลุมดำอีกต่อไป ใครพลังงานไม่ดีไม่เอาเลยรอบนี้นะ ก็แอบส่องได้ action ได้นะคะเหลืออย่างเดียวเท่านั้นที่คุณรอคอย ก็คือ อุ๊ยได้ยินเสียงโทรศัพท์ไหมเขาจะต้องพยายามเดี๋ยวคอยดูนะถ้ามีใครพยายามโทรหาคุณนะหรือว่าส่งข้อความมานะแสดงว่าคนนั้นนะ รอดูนะมันมีสายเข้ามาเป็นเสียงโทรศัพท์นะคะแต่ดูสิเขาอยากคุยกับคุณมากเลยนะส่งมาเป็นไฟล์ทุกสิ่งทุกอย่างทุกอันนะคะพยายามสุดชีวิตอยากไขว่คว้าคุณกลับมาให้ได้หรือว่าอยากได้คุณจริงๆ อ่ะเราก็ต้องให้เวลาเขาพิสูจน์เนาะคืออยากได้อะรู้ว่าอยากได้แต่อยากได้จริงไหมล่ะ หรือว่าแบบ แค่ชั่วครั้งชั่วคราวซึ่งคุณก็ไม่เอาอยู่แล้วเนาะเชิญค่ะ next <laughs> ชีวิตของคุณไปต่อไม่รอแล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะบาย